สิ่งที่ประโยชน์นะครับมานั่น ตำบลสันดอนแก้วก็พร้อมที่จะ รับสิ่งที่ดีๆของท่านในหลวงแล้วก็ ทุก ปีต่อไปนี่ชาวบ้านสันดอนแก้วก็คง
ก็มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างยิ่งนะคะในการที่จะช่วยกันพัฒนา อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางแห่งนี้นะคะพร้อมที่จะ
ลำปางนะครับนั่นก็คือกลองปูจานะครับเป็นการแสดงศิลปะพื้นบ้านของลำปางเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะของปูจาที่
สวัสดีชาวลำปางทุกท่านนะครับ ขออนุญาตอู้เมืองนะครับผม ครับผม แล้วก็
นายบุญจูใจน่านจะได้กล่าวถึงพระมหากรุณาธิคุณและความร่วมมือในการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำ
อันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ ไว้เป็นโครงการอันรวมถึง 109 โครงการ อาทิโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสามขาอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่ทะ
รู้สึกซาบซึ้ง ในพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสันดอนแก้ว จะ ใช้น้ำ ให้เกิดประโยชน์ ในทางเกษตรกรรม อย่างสูงสุดนะครับ
ไม่ว่าจะโดยการ ส่งสอบถาม ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่อยู่ และในขณะนี้นะครับท่านเรียบร้อยแล้วนะครับป้ายโครงการชลประทานอันเนื่องมาจากพระราชดำริอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ยอนตอนบนนะครับก็
โหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุจิตังพรหมจาริสุปตากินังกายกรรม
สองกว้างนะสองกว้างนะ กันภาพกว้างให้กัน
7นายบุญเลิศ สมเมือง
คุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่โครงการและบริเวณใกล้เคียงนั้นให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ด้วยพระมหากรุณาพื้นที่การเกษตรนะคะและพื้นที่อยู่อาศัยของพี่น้องนะคะ
ครับ ทีนี้ก็ได้รับงบประมาณจากสำนักงาน
พื้นที่ที่เป็นไร่ข้าวโพดก็จะกลับเปลี่ยนเป็นที่นาปลูกข้าวได้นะคะ
ครับตอนนี้ท่านคณะท่านนะครับก็ได้เยี่ยมชม
ต้นไม้ที่เราปลูกนะคะวันนี้ก็จะมีต้นไม้6 ต้นด้วยกันปีหน้าก็จะให้ดอกด้วย
ก็จะมีการปลูกต้นไม้เพิ่มด้วยนะครับ และในค่ำคืนนี้ทราบว่าจะมีมหรสพด้วยนะครับบริเวณด้านในแห่งนี้นะครับจุดแห่งนี้นะครับ ได้รับพระราชทานอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับได้ช่วยกันประโยชน์นะครับความปีติยินดีกันอย่างทั่วหน้า
และให้เป็นประโยชน์นะคะในการออกกำลังกายอย่างหนึ่งด้วยค่ะสำหรับการไฟฟ้านะคะแล้วก็ยังเป็นการสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงามนะคะของอำเภอแม่ทะ
ซึ่ง เราได้เตรียมพันธุ์ปลาไว้หลากหลายชนิดเลยนะครับ
วันนี้มีปลามาหลากหลายชนิดนะคะจำนวนถึง 500,000 ตัวทีเดียวนะคะขอเชิญพี่น้องนะคะซึ่งจะมีถุงปลาอยู่อ่างเก็บน้ำได้เลยนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ อาจจะเดินลำบากนิดนึงนะคะ
มีปลาสร้อยปลาตะเพียนนะครับปลานิลนะที่เจ้าหน้าที่กระซิบบอกมานะครับก็มีหลากหลายพันธุ์เลยนะครับ เชิญเลยนะครับเชิญ
ถุงนะคะที่รอการปล่อยลงสู่อ่างเก็บน้ำนะคะขอเชิญค่ะสำหรับท่านที่ยืนอยู่และยังว่างอยู่นะคะขอเชิญร่วมกันทำบุญในวันนี้นะคะปล่อยปลาลงสู่อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ยอนเพื่อที่จะได้แพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ยังมีอีกหลายถุงนะคะปล่อยพันธุ์ปลาเรียบร้อยแล้วอีกสักครู่หนึ่งนะคะจะเป็นลำดับพิธีการมอบพันธุ์ข้าวแก่ราษฎรทั้ง 9 หมู่บ้านนะคะเพื่อใช้เป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับปลูกข้าวในพื้นที่ทำกินค่ะผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นตัวแทนรับมอบ 9 หมู่บ้านด้วยกันนะคะบริเวณด้านหน้าป้ายโครงการด้วยค่ะ